สวัสดีค่ะ มาพบกับฟอร์ดกันเองนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้เรามาพบกับรถตอนเดียวหล่อๆ มองข้างหน้าเนี่ยไม่รู้เลยค่ะว่าเป็นกระบะตอนเดียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Standard ตัว สี่คูณสี่ เครื่อง สองพัน ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะคะสำหรับแรงบิด ของเราเนี่ยตกแต่งอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำตัดขอบด้วยสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ สวยๆ เป็นเขียวอาร์มี่นะคะ พื้นหลังของเขาเนี่ยจะเป็นตะแกรงรังผึ้งแบบนี้เลยดุดุ มาส่วนด้านบนกันบ้างค่ะ จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สีดำด้านตัดขอบด้วยสีเขียวอาร์มี่สีเดียวกับตัวรถมีโลโก้มาวิ่งเป็นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะเป็นตัวกันชนเหล็กของ Hamer รุ่น King Series เลย รุ่นนี้เนี่ยสามารถติดวินไฟฟ้าเพิ่มได้นะคะสำหรับ สายลุยป่านะคะ เอาไว้ลากจูงเพิ่มเติม ตัวกันชนตัวนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ เป็นตัว แอล อี ดี ทั้งหมด สอง ดวงนะคะ มาพร้อมกับวินลากจูงขนาด สิบหก มิล ตัวนี้ลากจูงได้สูงสุดถึง สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวนะคะ มาในส่วนของไฟหน้ากันบ้างค่ะ ส่วนของไฟหน้าของเขาเนี่ย ปกติไฟหน้าของรุ่นตอนเดียวเนี่ยจะไม่มี daytime มาให้นะคะ ตัวนี้เราเสริมแต่งเพิ่มเข้าไปให้นะคะ มาพร้อมกับครอบไฟสวยๆ สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างเนี่ยตกแต่งด้วยซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะ แต่งหมุดไม่เจาะตัวรถ ยึดจากจุดเดิมเลยนะคะ ช่วงล่างเดิมค่ะ แต่ว่ายกสูงขึ้นเพิ่ม สอง นิ้ว ล้อแม็กยางของเขาเนี่ยดูดุดันแบบนี้ก็คือใส่ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ ล้อขอบ ยี่สิบ ลายของเขาเนี่ยจะเป็นลายมาเวลของเป็นแม็กของ Oasis นั่นเอง ตัดขีบด้วยสีแดงค่ะ แต่งล้อสีดำแดงแล้วก็จะตัดกับตัวสีรถสีเขียวอาร์มี่แบบนี้เลย หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลยค่ะ มาในส่วนของด้านข้างบ้างค่ะ ด้านข้างเนี่ยเรา เสริม ความ ดุดันด้วยบันไดข้างเหล็กของ Hamer รุ่น Shadow นะคะ รุ่นนี้มีไฟส่องสว่างเมื่อเวลาเปิดรถด้วย นี่ค่ะ เพิ่มความส่องสว่างในยามค่ำคืนนะคะ ส่วนสติกเกอร์ของเขาเนี่ยเป็นสติกเกอร์ที่ดูเรียบหรูนะคะ เพิ่มความดุดันเข้าไป ตัดกับกับสีตัวรถก็จะเป็นตัวคาดยาวมาเป็นสีดำด้านนะคะ เป็นชื่อกิจการ เอส พี Metal Sheet มาถึงด้านท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Ranger นะคะ แล้วก็มีรอยเขี้ยวเล็บ สาม จุดนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อสร้างความดุดันให้เข้ากับตัวรถมากขึ้น ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็น roll bar เหล็กของ Hamer นะคะ เป็นรุ่นขายดีที่สุดตลอดกาล มาพร้อมกับไฟเบรกด้วยค่ะ roll bar ตัวนี้ ส่วนราวบาร์ ด้านข้างกระบะนะคะมีทั้งสองฝั่งราวบาร์ตัวนี้เนี่ยมันมากับตัวรถเลยสามารถใช้งานได้จริงนะคะเพราะว่าออกมาจากโรงงานแบบนี้เลยผูกมัดรั้งสิ่งของได้เนี่ย ไม่เสียหายแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายบ้างด้านท้ายอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปก็คือจะมีตัวนี้รุ่นท็อปเป็นตัวเดียวกับ ตัว Wildtrak เลย จะเดินเส้นไฟ ยาวๆแบบนี้เลยนะคะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมกับครอบไฟสวยๆสีดำด้านแบบนี้เลย ในส่วนของด้านหลังเป็นกันชนหลังเหล็กแฮมเมอร์อีกเช่นเดียวกันนะคะ ตัวสังเกตได้เลยว่าตัวแฮมเมอร์เนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังหรือว่าทั้งชุดเนี่ยเขาก็จะมีความพิเศษก็คือตัวเซ็นเซอร์ทุกจุดเนี่ยถูกฝังอยู่ณจุดเดิมของตัวรถใช้งานได้จริงนะคะสำหรับรถรุ่นที่รองรับมีเซ็นเซอร์มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้ทั้งสองห่วงค่ะ มีไฟ แอล อี ดี เป็นไฟเบรกและไฟถอยนะคะสองจุดด้วยกันนะคะแล้วก็มีไฟตัวนี้เป็นไฟส่องป้ายทะเบียนนั่นเอง ส่วนอะคริลิกตัวสแตนสแตนเลสของ สี่คูณสี่ ก็เป็นที่โดดเด่นเฉพาะรุ่นเหมือนกันนะคะ ความพิเศษสุดๆเลยของรุ่นนี้ก็คือ เป็นกระบะราคาที่ดีที่สุดนะคะ สี่คูณสี่ ราคาแค่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาท คันนี้เนี่ยแรปสติกเกอร์นะคะสีเขียวทั้งคัน เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะว่า จะน่าใช้งานมากแค่ไหนนะคะ รถเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวเราจะเห็นได้ชัดเลยค่ะตัวนี้นะ อ่ะบุหนังนะคะด้านข้างประตูมีเซ็นทรัลล็อกนะคะทั้งสองฝั่ง จุดเปิดน้ำมันก็คือใช้จุดเดียวกับจุดนี้เลยกระจกสองบานเนี่ยเป็นตัวปรับออโต้แล้วก็จะมีตัวไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดอัตโนมัติแล้วส่วนหน้าจอของตัวรถของเราเนี่ยตัวนี้เนี่ยขนาดอยู่ที่แปดนิ้วนะคะหน้าจอประมวลผลพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน้าจอกลางของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ มีจุดชาร์จแบตค่ะ เป็นจุด มี Type C กับ ยู เอส บี นะคะให้ชาร์จไฟได้ตัวปรับเลือกโหมดขับขี่ โฟร์ High โฟร์ Low แล้วก็ ทู เอช เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ปรับได้ง่ายๆสบายมือค่ะ ส่วนห้องโดยสารของเขาเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยค่ะ เบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าแบบพรีเมียมนะคะกันฝุ่น กันไรนะคะแล้วก็ไม่อมน้ำด้วยเวลาน้ำหกสามารถใช้ผ้าเช็ดออกได้เลย ส่วนด้านหลังของ ของเขาเนี่ยหลังเบาะเนี่ยจะบุ วัสดุชั้นดีค่ะแบบนี้ ไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนที่เขาทำให้ขนาดนี้นะคะหัวเดี่ยวที่ดูเรียบหรูแล้วก็ดูแพงขนาดนี้ คันนี้เนี่ย ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อกันได้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยากจะได้รถสีอะไรเนี่ยทำได้ตามสั่งลูกค้าทุกอย่างเลยนะคะ ขอทวนอีกทีนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น ตอนเดียวนะคะ สี่คูณสี่ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะคะ ซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ กับเซลล์กันโชว์รูมของเราเนี่ยมีลงแต่งเป็นของตัวเองนะคะ จบครบที่เดียวเลย โทรมาที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ ค่ะ หรือว่า inbox เพจหรือว่ากดลิงก์ไลน์มาได้เลย หรือว่า คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่อง YouTube กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
Crazy.